โอเคนะคะ และนี่คือนะคะอย่างที่บอกไปนะคะเป็น the first presenter ค่ะ presenter คนแรกเลยนะคะของ PURICAS ของเรานะคะ ถามน้องวินหน่อยดีกว่า ว่าการได้ร่วมงานกับทาง PURICAS ค่ะในฐานะ Presenter ค่ะรู้สึกอย่างไรบ้าง
โอ้ต้องบอกรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยครับ แล้วก็ดีใจมากๆ คือต้องบอกว่าเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกด้วย แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราใช้จริงมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วด้วยนะครับผม คือแน่นอนเลยครับว่าเห็นหน้าใสๆแบบนี้ แต่ว่าก็ยังทำงานเยอะทำกิจกรรมเยอะนี่ต้องมีสิวบ้างเล็กน้อยแน่นอนครับ ก็มีตัวช่วยเป็น PURICAS นี่แหละครับที่ช่วยวินมาตลอดเลยครับ
ค่ะน้องวินก็คือผู้ใช้จริงนะคะ ออกมายืนยันแล้วนะคะว่าใช้จริงนะคะ ยังไงทุกท่านนะคะ ก็ไปหาซื้อนะคะมาลองใช้กันได้นะคะ ในวันนี้นะคะ ตามพรีเซนเตอร์ของเราในวันนี้ได้นะคะ ใช้จริงค่ะ ลองกับผิวมาจริง ๆ แล้วด้วยนะคะ อะไรใน PURICAS ค่ะที่น้องวินชอบมากที่สุดเลย
โอ้ชอบมากก็คือความที่ใช้ปุ๊บรอไม่กี่วันมันเห็นผลทันที คือแผลหรือว่ารอยแผลเป็นที่เป็นเนี่ยหลังจากที่เราเป็นสิวใช่ไหมฮะเราจะมีรอยแดงแล้วก็รอยดำเนี่ยพอเราทาลงไปเนี่ยแบบประมาณหนึ่งอาทิตย์ปุ๊บเราเห็นผลเลยว่าแบบหายไปจริงๆครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ มังกรแดงค่ะ ช่วยลดรอยแดงนะคะ จากสิวค่ะ เพียงแค่เราใช้นะคะ สอง สัปดาห์นะคะ รอยสิวของเราก็จะจางลงนะคะ อย่างที่น้องวินได้ลองใช้มาแล้วนะคะ ฟื้นคืนสภาพผิวค่ะทำให้นะคะ รอยสิวจางลงนะคะ แล้วก็ซึมเร็วด้วยนะคะ ไม่แสบหน้าด้วยเนาะน้องวินเนาะนะคะใช้มาตลอดก็เลยมั่นใจนะคะ
ใช่
อย่างที่บอกไปค่ะ มังกรแดงนะคะ ปราบรอยแดงค่ะ ใครมีรอยแดงจากสิวนะคะ รีบไปจัดมาเลยนะคะ ในวันนี้ค่ะ เราย้ำไปน้องวินขาเรามีแฮชแท็กด้วยนะคะแฮชแท็กของเราคือวินทุกรอยแผล
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่มาที่ไปของแฮชแท็กนี้ค่ะน้องวินเป็นมาอย่างไร
จริงๆค่อนข้างตรงตัวเลยนะครับวินทุกรอยแผลเนี่ยคือจริงๆทางแบรนด์ต้องการจะสื่อว่าไม่ได้แค่สำหรับแผลที่เป็นสิว
ค่ะ
แต่ว่าเป็นแผลที่โดนยุงกัดหรือว่าแผลถลอกโดนเบลลี่คาเทียข่วนอย่างเงี้ยเออเราเป็นแผลอย่างเงี้ยเราก็เอามาทาได้
อ๋อ ค่ะ
ก็คือวินทุกรอยแผลจริงๆเลยครับใช้ได้หมดทุกสถานการณ์
ใช่ค่ะ อย่างที่น้องวินยกตัวอย่างไป อันนี้คือถูกต้องเลยนะคะ อย่างสมมติว่าเบลลี่คาเทียเนี่ยควรเราก็สามารถทาได้เลย เอาจริงๆเราไม่ต้องรอให้แผลมันตกสะเก็ดแต่เราสามารถทาได้เลยนะคะทุกท่านค่ะอันนี้คือผู้ใช้จริงเลย มีรอยตรงไหนไหมคะที่เบลลี่คาเทียข่วนมาไหนขอดูหน่อยสิ
มีที่หัวใจครับ
อ๋อ
ไม่ค่อยได้เจอ
พูดแบบนี้นะคะ เราทุกคนก็คือว่าอยากเป็นเบลลี่คาเทียเลยนะคะ เพราะว่าจะได้ไปข่วนหัวใจน้องนะคะ ไม่ขนาดนั้นนะคะ อย่างที่น้องบอกไปค่ะ always win จริงๆนะคะ แล้วก็มีการถ่ายภาพยนตร์โฆษณาไปแล้วด้วยนะคะหลังจากนี้ค่ะกับทางแบรนด์ค่ะ
ใช่ครับ
จะมีผลงานอะไรออกมาให้เราได้ชมกันอีกค่ะน้องวินค่ะ
อ่ามีแน่นอนครับคือตัวที่ทุกคนได้เห็น ที วี ซี ไปเนี่ยจะเป็นตัวที่ถ่ายผลิตภัณฑ์กับตัวมังกรแดงนะครับแต่ว่ายังมีอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ยังไม่ได้ให้ทุกคนดูนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันนะครับ
กันก็คือเป็นตัวมังกรดำใช่ไหมคะน้องวินขา
ใช่ใช่ครับอย่างตัวแรกที่เห็นไปก็จะเป็นแค่ตัวผลิตภัณฑ์มังกรแดงครับผมแต่ว่าตัวนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์มังกรดำด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับผมก็ช่วยลดรอยดำครับ
ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ ตัวนี้ค่ะคือมังกรดำนะคะ หลักๆเลยค่ะ สามารถลดรอยดำนะคะ จากสิวค่ะ ที่ขึ้นชื่อเรื่องรอยสิวที่จัดการยากที่สุดเนาะน้องวินเนาะ แต่ว่าตัวนี้ค่ะ ดีจริงๆนะคะ ทุกท่านค่ะ หนึ่งสัปดาห์เห็นผลทันทีค่ะ อีกหนึ่งตัวนะคะ ก็เป็นตัวโปรดของน้องวินเช่นเดียวกันนะคะ ใช้คู่กันค่ะ จบทั้งรอยแดงแล้วก็รอยดำเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ กรี๊ดอะไรกันคะไหนยังไงอ่ะขอเสียงกรี๊ดสักครั้งหนึ่งให้น้องวินเป็นกำลังใจหน่อย โอ้โห มารอกันนะคะ ทั้งชั้นล่างชั้นบนเลยนะคะ วันนี้นะคะ มารอพรีเซนเตอร์คนแรกนะคะ ของ PURICAS ของเราในวันนี้นะคะอ่ะขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งให้กับวิน เมธวินค่ะ
ครับผมครับ
ยินดีด้วยนะคะอ่ะน้องวินเชิญยืนได้เลยค่ะ ขออนุญาตขอกระดาษทิชชู่นิดนึงนะคะ
โอเคนะ อ่ะ ค่ะค่ะวินคะพูดพูดถึงการร่วมงาน ในครั้งนี้ในฐานะพรีเซนเตอร์หน่อย
ครับก็ดีใจมากๆครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆคือต้องบอกว่า PURICAS เป็นแบรนด์ที่ทุกคนคุ้นหูกันอยู่แล้วนะครับแล้วผมก็ใช้จริงตั้งแต่เด็กแล้วด้วยนะครับผมก็คือมีแผลอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะนึกถึง PURICAS ก่อนอยู่แล้วครับช่วยลดรอยจาง
อืมพูดถึงว่าการดูแลตัวเองในในช่วงที่เราทำงานหนักๆหน่อยเออว่าเราอยู่ยังดูแบบเปล่งปลั่งอะไรอย่างนี้อยู่
ครับ ครับผมก็แน่นอนครับมีตัวช่วยอยู่นี่ PURICAS นั่นเองครับผมว่าเพราะว่าผมเป็นคนที่ทำกิจกรรมเยอะมากครับแน่นอนว่าเห็นหน้าใสแบบนี้แต่ว่าบางทีเนี่ยเราก็มีเหงื่อมีอะไรใช่ไหมครับบางทีเรามันก็เกิดทำให้เกิดสิวบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอเป็นสิวพอมันเริ่มยุบเนี่ยมันก็จะทิ้งรอยไว้อะไรอย่างเงี้ยเราก็มี PURICAS มาช่วยลดรอยของเรา
อย่างวินที่สิวขึ้นตรงไหนประจำสิวเจ้าที่อะไรเงี้ยที่แบบขึ้นบ่อยเหลือเกิน
<laughs> แล้วแต่เลยครับบางทีแต่ว่าผมจะไม่ได้ขึ้นเยอะบางทีก็มาแบบเม็ดหนึ่งสองเม็ดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือดูแลตัวเองดี
ใช่ครับ
แล้วนอกจากนี้จะยังมีผลงานอะไรกับทาง PURICAS อีกบ้างไหมคะ
ครับก็จะมีตัวเอ่อ ที วี ซี อีกตัวหนึ่งครับที่จะเป็นของมังกรดำนะครับเป็นรุ่นมังกรดำเป็น product รุ่นมังกรดำแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่ปล่อยไปเนี่ยเป็นรุ่นมังกรแดงครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นตัวที่เป็น product มังกรดำ
จะได้ชมอะไรช่องทางไหนฝากแฟนๆได้เลย
ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับเห็นเห็นมีทั้งเพิ่งทางคุยกับทางแบรนด์เองว่าเขาจะยิงทางตัว spot ในที่ของจอ เอ็ม บี เค ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีในโทรทัศน์ด้วยครับผม
อ่าก็ฝากติดตามกันเนาะ
ฝากติดตามด้วยครับ
วินครับถามถึง